วันนี้นะคะนุ่มนิ่มตรีชฎาอยากจะขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมเป็นผู้ให้โอกาสค่ะ เพราะว่ายังมีผู้ป่วยที่รอโอกาสในการรักษาอีกมากมายนะคะ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกหรือว่าศิริราชกาญจนาค่ะกำลังจะปรับปรุงห้องผ่าตัดใหม่ รวมไปถึงสร้างอาคารผู้ป่วยในเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันเพื่อจะรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ร่วมส่งต่อโอกาสให้คนที่รอโอกาสได้ที่ธนาคารกรุงเทพ เลขที่ 901-7-05611-1 ชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิ สร้างอาคารส่วนขยายศูนย์การแพทย์ โทรศัพท์ 02-849-6799 ตามวันเวลาราชการ ได้โอกาสให้โอกาสนะคะ
ร่วมบริจาคปรับปรุงห้องผ่าตัด และสร้างอาคารหอผู้ป่วยใน ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผ่านศิริราชมูลนิธิ